สวัสดีค่ะ มาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆ Preeya Channel ค่ะพี่น้องมื้อนี้สิพามาเฮ็ดกับข้าวค่ะ เมนูมื้อนี้เป็นอาหารอีสานบ้านเฮาค่ะ พี่น้องจะพามาทำแกงร่อนใส่ไก่หรือแกงวุ้นเส้นใส่ไก่เนาะค่ะพี่น้องเมนูนี้ก็เฮ็ดเรื่อยๆอยู่ดอกค่ะ พี่น้องแต่ว่าก็จักสิเฮ็ดหยังนะคะก็หมุนเปลี่ยน หมุนเวียนสับเปลี่ยนกันมา ครบถึงแกงวุ้นเส้นคือเก่าค่ะ พี่น้องส่วนผสมก็จะมีวุ้นเส้นแห้งแช่น้ำนะคะ ไก่ก็จะมีทั้งเนื้อไก่ทั้งโครงไก่ด้วยค่ะพี่น้องบอกตรงๆว่ามีทั้งเนื้อทั้งโครงเลยค่ะ อันนี้ก็ใบหอมกับใบแมงลักค่ะ แล้วก็ใบมะกรูดนะคะ ส่วนอันนี้พริกค่ะพี่น้องกระเทียมหอมแดงตะไคร้พริกสดนะคะมื้อนี้ก็ใส่เป็นพริกสดจ้ะมาค่ะที่นี่ มาลงมือทำกันเลยค่ะ เหมือนเดิมคือเก่าค่ะ ต้องคั่วพริกก่อนค่ะพี่น้อง เคล็ดลับความแซ่บเฮ็ดแบบนี้นะคะ พี่น้องเฮ็ด หม้อใหญ่ปานใดก็บ่เหลือค่ะแซ่บค่ะพี่น้องมันหอมนะคะ เวลาที่เราซดเครื่องแกงแล้วมันจะหอม หอมไปในน้ำเลยค่ะ เติมน้ำลงหน่อยหนึ่งนะคะเดี๋ยวจะเอาน้ำล้างถ้วยแล้วใส่ลงไปเสียดายพริก เอาละค่ะ ผัดให้หอมจักหน่อยหนึ่งค่ะ จักหน่อย นี่นะคะพี่น้องอีกมือสองมือนี่ค่ะเข้าเจ้าก็สามารถเฮ็ดเฮ็ดต่อเติมบ้านเนาะค่ะอยู่บ้านเจ้านายค่ะก็บ่ฮู้ว่าสิได้มีโอกาสเฮ็ดคลิปบ่หรือว่าอาจจะ มีช่วงใดว่างๆเนาะค่ะก็อาจสิหาโอกาสลงมาเฮ็ดมื้อละคลิปเนาะค่ะจากเดิมทำวันละสองคลิปอาจช่วงที่เขามาเฮ็ดซ่อมแซมบ้านอาจจะเป็นมื้อละคลิปเนาะค่ะพี่น้องเดี๋ยวเบิ่งก่อนเด้อค่ะถ้ามีโอกาสก็สิเฮ็ดปกติคือเก่าค่ะ นี่ค่ะ ผัดให้หอมเลย พอเริ่มหอมค่ะใส่ไก่ลงไป นี่ค่ะไก่ของเราจะเป็นทั้งโครงทั้งเนื้อค่ะ อ่ะใส่ลงไปวุ้นเส้นนำค่ะ นี่ค่ะ ผัดให้ไก่สุกก่อนค่ะ เวลาที่เราเฮ็ดอาหารจั่งซี้นะคะพี่น้องของเรานี่สิเป็นประมาณว่า ผัดให้ไก่เริ่มสุกเริ่มหนังตึงเริ่มอิหยังแล้วค่อยสิเติมน้ำลงไปได้เนาะค่ะเราสิบ่เติมตอนจั่งซี้เลยค่ะเพราะว่าในความคิดของเราคิดว่ามันคาวน้ำมันคาวค่ะให้ไก่มันสุกมันหยังแล้วเนาะค่ะพี่น้องค่อยเติมน้ำเติมหยังลงไปเราคิดว่ามันน่ากินกว่ากันนะคะหาพี่น้องลองเฮ็ดเบิ่งว่ามันคิดคือเราบ่แต่ว่าเราเฮ็ดมาหลายเมนูแล้วเราสิเฮ็ดให้ไก่สุกก่อนแล้วค่อยเติมน้ำ เอาละค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตลวดให้สุกจักหน่อยหนึ่งค่ะ พอไก่เริ่มสุกค่ะ พี่น้องก็ยังไม่ได้สุกดีด้วยจ้ะเดี๋ยวใส่ใบมะกรูดลงไปค่ะ นี่ค่ะใบมะกรูดกับบ่หลายดอกค่ะ พี่น้องใส่หลายมันจะขม เติมน้ำลงไป เติมน้ำให้หลายเลยค่ะพี่น้องเพราะว่าข้าวแกงใส่วุ้นเส้นนะคะวุ้นเส้นมันจะอืดค่ะ เราก็ต้องเติมน้ำเยอะๆหน่อยเวลาเราปรุงแล้วก็ปรุงรสให้มันแบบเข้มข้นขึ้นกว่าเดิมค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวสักพักใส่วุ้นเส้นไปรับรองว่าอืดเต็มหม้อนี่แหละค่ะพี่น้องนะคะเอาละค่ะเดี๋ยวรอให้น้ำเดือดจะข้าวหนึ่งจ้า พอน้ำเริ่มเดือดนะคะ พี่น้องมันจะเป็นฟองอากาศอย่างนี้ค่ะ ให้เราให้เฮาส่อนออกสักหน่อยนึงค่ะ อันที่เป็นฟองจังซี่นะคะ ส่อนออกเพราะว่ามันจะเป็นฟองไขมันไก่ฟองหยังสินะคะ แต่พวกพวกเครื่องแกงสิอย่าสอนนะคะ พี่น้องเดี๋ยวมันจะออกเบิดค่ะ เอาแค่แบบฟองนิดๆหน่อยๆสิค่ะ นี่ค่ะ เพราะว่าพวกบกพริกบกพายเราจะไปสอดออกเดี๋ยวมันสิบ่หอมค่ะ นี่แหละจ้า การทำอาหารสูตรของเย้าสไตล์เย้าค่ะพี่น้องก็จะประมาณนี้นะคะ ตอนมาเฮ็ดงานครั้งแรกอยู่บ้านหลังนี้แต่นายเพิ่นถามว่า เฮ็ดกับข้าวนี่ใส่หยังค่อยสิแซ่บเพิ่นว่านะ เฮาก็เออตอบไปเบิดชูรสน้ำปูน้ำปลา <laughs> เพิ่นบอกว่าการทำอาหารต้องใส่ใจถึงจะอร่อยละว่าซะนะ <laughs> หกตั้งแต่มื้อนั้นเป็นต้นมาค่ะ พี่น้องอย่าเฮ็ดกับข้าวนี่อย่าบ่บ่มีความรู้มาเลยนะคะอันนี้ใส่ผงปรุงรสค่ะ ที่ขาดบ่ได้คือผงปรุงรสค่ะ อย่าบ่มีความรู้เรื่องกับข้าวเลยแล้วบ่มีพื้นฐานเลยค่ะ พี่น้องสมัยก่อน เอ่อ ทอดหมูค่ะหมูทอดกระเทียมเลยยังแข็งกระด้างใหม่เลยค่ะ ตามด้วยน้ำปลาร้านัว สองทัพพี นะคะเวลาเฮาแกงจังซี่เฮาเอาน้ำปลาร้าแบบดิบๆก็ได้ค่ะใส่แต่เย้า ว่ากินบ่หอมก็เลยบ่ค่อยชอบนะคะแต่ว่าถ้าปลาร้าดีๆหอมๆนะคะเอาปลาร้าดิบบ้านเฮานี่ค่ะพี่น้องตักน้ำใส่มันค่อยสิอั่น สุก นะคะถ้าผู้ใดบ่กินปลาร้าดิบเอาแบบนี้ความหมายของเย้าก็คือว่าถ้าใส่แบบปลาร้าขวดสำเร็จรูปมันเปลืองค่ะพี่น้องนะคะมันเปลืองก็เลยคิดว่าเอาแบบปลาร้าดิบบ้านเฮานี่ค่ะที่บ่ทันได้ผ่านการปรุงอ่ะเอามาแกงจะสิแซ่บกว่าค่ะ นี่ค่ะ หอมหวนๆค่ะ หลังจากเฮาปรุงแล้วค่ะพี่น้องเฮาก็เคี่ยวไก่ให้มันสุกนะคะเพราะว่าไก่นี่เฮาพอเดือดเฮาก็ปรุงเลยค่ะให้มันสุกคักๆสุกจริงๆค่ะค่อยใส่วุ้นเส้นลงไปแล้วก็ปิดท้ายด้วยต้นหอมผักชีเนาะค่ะนี่คือ เฮ็ดกับข้าวของเฮาเนาะค่ะหลังจากนั้นเฮาก็สิใส่ชูรสอยู่เลยค่ะพี่น้องแต่ว่ารอเคี่ยวไก่ให้สุกก่อนจะคราวนึงเนาะค่ะ หลังจากไก่เริ่มสุกค่ะเดี๋ยวก็จะใส่วุ้นเส้นลงไป นี่ค่ะ ใส่วุ้นเส้นลงไป แล้วก็ตามด้วยชูรสค่ะเพิ่มความแซ่บความนัวจักหน่อยหนึ่งเนาะค่ะ นี่นะคะ ที่นี่ก็ต้มวุ้นเส้นให้สุกค่ะ หอมหวนๆค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ แกงวุ้นเส้นใส่ไก่สไตล์บ้านๆค่ะพี่น้อง พอวุ้นเส้นเริ่มสุกนะคะเริ่มใสออกไปขาวๆแล้วนะคะพี่น้องแบบนี้ค่ะ เราก็จะปิดท้ายด้วย ต้นหอมผักชีนะคะพี่น้องมาเป็นวุ้นเส้นเส้นแห้งเนาะค่ะมาค่อนข้างสิสุกยากแน่สำหรับผู้ใดที่มักวุ้นเส้นเปื่อยๆคือบ้านเหย้านี่ค่ะอยู่นี่เขาจะเอาสกินแบบเปื่อยๆค่ะพี่น้องสมมุติกินเหนียวคือเหย้าเลยค่ะปกติให้เหย้าเฮ็ดกินเองค่ะเป็นพวกต้มเส้นต้มข้าวปุ้นหรือว่าก๋วยเตี๋ยวจะเอาเส้นแบบพ่อดึงๆพ่อเหนียวๆค่ะพี่น้องเอาละจ้ะหลังจากนั้นค่ะเราใส่ต้นหอมผักชีลงไป ใบอิ ผักแมงลักนะคะพี่น้อง ใบแมงลักแล้วก็ต้นหอม มีผักชีลาวใส่ลงไปน้ำแห้งสิแซ่บด้วยค่ะพี่น้อง นี่ค่ะแค่นี้ก็เป็นอันเสร็จค่ะแกงวุ้นเส้นใส่ไก่สไตล์บ้านๆนะคะพี่น้องเดี๋ยวจะสยกไปมองถึงแจงให้เบิ่งจ้า แล้วล่ะค่ะพี่น้องแกงวุ้นเส้นใส่ไก่หรือแกงหล่อนใส่ไก่ค่ะกำลังหอนๆข้วนหวนๆเลยค่ะพี่น้องนี่ค่ะหอมหอมค่ะหอมผักอีตูนะคะแล้วก็ใบหอมค่ะพี่น้องแล้วเครื่องแกงที่เย่าโขงแล้วก็เอาไปพัดก่อนค่ะพี่น้องเวลาชิมรสน้ำนะคะจะมีความหอมห้อยของเครื่องแกงนะคะพี่น้องแซ่บแซ่บค่ะนี่ค่ะมื้อนี้ใส่น้ำหลายเพราะว่าเดี๋ยววุ้นเส้นก็อืดนะคะพี่น้องนี่ค่ะ สดฮ้อนๆกินกับข้าวสวยก็ได้กินกับข้าวเหนียวก็ดีค่ะคุยเลยค่ะพี่น้องแกงร่อนใส่ไก่หรือแกงหมูเส้นใส่ไก่นี่เย่าสวทุกคลิปเลยค่ะว่าสิคิดฮอดยามเกี่ยวข้าวเพราะว่าเป็นยามเกี่ยวข้าวครั้งสุดท้ายก่อนสิมากรุงเทพได้กินแกงร่อนใส่ไก่เลยค่ะพี่น้องอื้อเต็มหม้อค่ะกินขางคันแท่หน้านะคะพี่น้องนี่แหละค่ะเฮ็ดยามใดก็คิดฮอดบรรยากาศเก่าๆค่ะมาค่ะที่นี่ทุกผู้ทุกคนเอาถ้วยเอาซ้ำมาตักด้วยกันค่ะหม้อบักใหญ่โจโก้เลยค่ะพี่น้องมากินแกงวุ้นเส้นใส่ไก่ในกันแซ่บๆจ้า